สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสาธิตการวิ่งเก็บแร่ใน guiding land เพื่อเอาไปเล่น Steam นะครับ ในรูปแบบของผมเอง โอเค เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์และ skill กันเลยนะครับ อุปกรณ์ของผมจะใช้เซต Lunasta นะครับ เพื่อเพิ่ม Maximum ของ skill Specialist ทู นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็ใส่พวกที่เพิ่ม Specialist ทู นะครับ อย่าง Rose Arm เนี่ยได้สาม Empress Cloud นี้เป็นเซตของมันนะครับ ได้มาเพิ่มมาสอง ขาเพิ่มมาหนึ่ง ส่วนอันอื่นผมก็ใส่เข้าไปเพื่อให้มันมี skill ที่ผมอยากได้ แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญมากนะครับ Charm ก็ใส่เป็น Gatherer Charm นะครับ ผ้าคลุมเป็น Ghillie Mantle กับ Assassin Hood Lunasta Essence นะครับ เพิ่ม Max Specialist To Specialist เพื่อลด cooldown ของผ้าคลุมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Hunger Resistance เพื่อป้องกันการลดของเกจ Stamina Max ครับ เอาไว้เวลาแบบถ้าเกิดเราอยากจะวิ่งยาวๆอยู่ใน Guiding Land Geologist ทำให้เราสามารถเก็บแร่เพิ่มได้อีกหนึ่งครั้ง Intimidator ป้องกันก็คือทำให้ monster ตัวเล็กในฉากไม่ไม่สนใจแล้วเข้ามาโจมตีเราครับ Heat Guard เอาไว้เวลาเราวิ่งไปตรง map ลาวานะครับ Master Gatherer ที่ได้จาก Gatherer Charm เพิ่มความเร็วในการเก็บ แล้วก็ป้องกันการ knockback จากพวกพวกยุงพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นโคพูฟป้องกันเราจาก map น้ำแข็งครับ ความเย็นจาก map น้ำแข็ง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการวิ่งในรูปแบบของผมดูเอ๊ะไม่ไม่ต้องกินก็ได้ครับ ผมจะเริ่มต้นที่แผนที่น้ำแข็งก่อนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะไม่เก็บกระดูกนะครับ เพื่อลด ลดเวลาในการ เพื่อเพื่อทำให้ไม่ไม่เสียเวลาในการเก็บแร่มากกว่า ตรงนี้จะมีแร่อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ออก ตรงนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ออก อ๋อ ออกพอดีครับ ตรงนี้จะเป็นจุดแร่ใหญ่นะครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เลี้ยวซ้ายเพื่อลงตรงแมปคอรัลนะครับ ตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นแร่ใหญ่ แต่ว่าไม่ยังไม่ออก จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนตรงนี้จะเป็น แร่ใหญ่นะครับ โดดลงมาสไลด์ลงไปแล้วก็เลี้ยวขวา ผมจะวิ่งต่อที่แมป Rotten Vale นะครับ เนี่ยครับแร่นี่แหละครับที่เคาะแก๊กๆแล้วก็เวนโชนะครับ จะให้แต้มจำนวนห้าร้อยแต้มนะครับเยอะมาก จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ มีแร่มีแร่ใหญ่ออกมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวซ้ายลงแมปลาวาต่อนะครับ ข้างๆกระดูกตรงนี้ครับจะมีออกมาหนึ่งกอง ตรงนี้จะเป็นจุดแร่ใหญ่นะครับตรงนี้ จะมีตรงนี้อีกนะครับ เมื่อกี้แร่ใหญ่เกิด จะออกตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่แมปทะเลทรายนะครับโดดขึ้นตรงนี้ จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ แต่ว่ายังไม่ออก ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ ถ้ามีแร่ใหญ่ออกจะเกิดตรงนี้นะครับ เลาะมาด้านข้างก็จะมีออกมาตรงนี้ ตรงเนินนี้ด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นกระดูก นะครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดตรงไหนที่ผมบอกแล้วมันยังไม่ออกก็ ไม่ต้องรอนะครับ วิ่งวนไปเรื่อยๆเลยครับ ไปต่อที่แมปป่านะครับ แมปป่าลงไปเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ออกพอดีเลย ตรงนี้อีกนะครับ แต่ว่ายังไม่ออก จะมีตรงนี้อีกกองหนึ่ง มุดเข้ามาในนี้ครับ ตรงนี้จะมี แร่ใหญ่เกิดด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่เกิดแสดงว่ามันอาจจะไปเกิดข้างบน นี่เกิดอยู่ข้างบนนี้ครับ แล้วเราก็จะวนกลับไปที่ แผนที่น้ำแข็งนะครับ ตรงนี้วิ่งกลับไปแผนที่น้ำแข็ง อืม เรกิน่ากำลังนอนอยู่เลย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะ ขุดหากระดูกก็จะแบบวิ่งประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะ เกิด ในลูปเดียวๆกันนี่แหละครับ เกิดข้างๆกับแร่ แต่ผมเลือกที่จะเก็บแต่แร่เพราะว่า ถ้าเกิดเราจะ farm Steamwork เงี้ยครับ เวลาถ้าเกิดเราเก็บกระดูกไปด้วย มันจะทำให้เสียเวลา แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ farm ทั้งกระดูกและแร่ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยก็ได้ครับ ก็จบลงแล้วสำหรับ การสาธิตการวิ่งการเก็บวิ่งเก็บแร่ Steamwork ในรูปแบบของผมนะครับ ก็พูดไม่เก่งด้วย อาจจะตะตะกักเพราะว่า เพิ่ง เพิ่งมาทำคลิปดู ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ